ทุกคนครับจะทำยังไงถึงจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเล่นเพลงได้โดยที่ไม่ต้องเปิดหนังสือเพลง โดยที่ไม่ต้องเปิดหน้าจอโทรศัพท์มือถือไม่ต้องดูแท็บเล็ต ผมมีวิธีมาแนะนำนะครับซึ่งมันฝึกฝนได้จริงแต่ต้องทำความเข้าใจกับทุกคนก่อนว่าการเล่นเพลงความหมายนิยามในคลิปนี้ก็คือ เล่นแล้วก็ร้องไปให้มันจบโดยกีต้าร์โปร่งตัวเดียวหรือคุณจะเล่นตัวเดียวเล่นเล่นแจมกับเพื่อนหรือว่าเล่นอะไรก็ได้ขอให้เล่นให้มันเป็นเพลงให้มันจบ แล้วก็ร้องด้วย ให้เข้าใจความหมายตามนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าถ้าเกิดว่าอยากจะไปถึงตรงนั้นแสดงว่าจะต้องเล่นคนนั้นเล่นต้องเล่นกีต้าร์ได้เก่งมาก ทฤษฎีต้องแม่นยำสเกลต้องแบบว่าได้ทุกโหมดทุกสเกลเรื่องโน้ตเรื่อง position ต่างๆมันต้องได้ต้องฟังเพลงเยอะเพลงบลูเพลงแจ๊สเพลงร็อกเพลงเมทัลอะไรต่างๆมันไม่ขนาดนั้นเลยนะครับแล้วส่วนตัวผมมองว่าไม่จำเป็นเลยฮะ แต่มันเป็นอุปนิสัยส่วนตัวการประยุกต์เอามาใช้มากกว่านะครับไอ้เรื่องของการที่จะไปศึกษาวิชาการแบบนั้นเนี่ยผมว่ามันมันใช้ได้ไม่เยอะลำพังแค่คุณจะเล่นแล้วก็ร้องซึ่งมันจำเป็นกับนักกีต้าร์มือใหม่ฮะนักกีต้าร์มือใหม่เนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือ จะไม่มีความมั่นใจเวลาที่ต้องไปเล่นจะต้องกางโน้ตบุ๊กจะต้องกางแท็บเล็ตจะต้องเปิดหนังสือจะต้องปริ้นเพลงปริ้นอะไรใส่ชีทใส่อะไรมาอ่าน นะฮะ <coughs> สำหรับการที่จะเล่นเพลงให้ได้เยอะๆเนี่ย มีอยู่ประมาณ สามสี่ ข้อที่ทุกคนจะต้องเตรียมตัวแล้วก็ฝึกฝน นะครับและผมมั่นใจว่าทุกคนฝึกฝนได้แน่เพราะว่ามันไม่ได้ยากเกินไป หนึ่งคุณจะต้องมีความเป็นนักร้องในตัว คุณจะต้องชอบร้องเพลงเอาอย่างนี้ดีกว่าโดยที่ไม่ต้องไปคิดนะครับว่าคุณจะร้องเพราะไหมคุณคิดอยู่อย่างเดียวว่าข้อแรกคุณร้องได้ถูกจังหวะ ข้อสองคุณร้องได้เข้าคีย์ อ่าคุณจะต้องร้องสองอย่างนี้ให้ได้นะครับแล้วก็ชอบร้องเพลงแล้ววิธีการร้องเพลงเนี่ยมันก็จะต้อง สามารถที่จะร้องได้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ในแต่ละวัน มันจะมีการร้องอยู่สองแบบนะครับ <coughs> ก็คือการร้องไปเลยโดยที่ไม่ต้องมีทำนองอะไรอ้างอิง อย่างเช่นว่าอาบน้ำอย่างเงี้ย ทุกคนจะใช้เวลาอาบน้ำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยมันจะมันจะกินเวลาอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เพลงครับ สามถึงสี่ เพลงถ้าเกิดว่าคุณฮัมทำนองแล้วก็สระผมถูสบู่ไปด้วยเนี่ยคุณก็จะได้มาประมาณนี้นั่นก็คือเป็นการฝึกร้องเพลงด้วย วิธีที่สองก็คือคุณร้องโดยที่คุณอาจจะขับรถไปทำงานหรือว่าคุณอาจจะทำงานไปแล้วเปิดเพลงไป อาจจะเปิดใส่ หูฟังนะครับคนอื่นไม่ต้องได้ยินด้วยหรือว่าอาจจะเปิดผ่านตู้ลำโพงอะไรก็แล้วแต่ตามความถนัดแล้วก็คุณก็ร้องไปฮัมทำนองไป อันนั้นก็คือเป็นการฝึกฝนแล้วทำไมคนที่มีอุปนิสัยแบบนี้ถึงจะเล่นเพลงได้เยอะ การเล่นเพลงที่ว่ามานี่ก็คือการร้องนี่ไงฮะมันไม่ใช่ว่ามานั่งเล่นกีตาร์แบบว่ามารอโซโล่รอตีคอร์ดอย่างเดียวไงถูกป่ะ ดังนั้นยิ่งคุณร้องเพลงได้เยอะเนี่ย มันก็ยิ่งจะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเล่นเพลงกับกีตาร์ได้ยิ่งเป็นคนที่เล่นกีตาร์มาในระดับพอสมควรและพอสมควรประมาณไหนก็คือเล่นมาโดยที่แบบว่ามีความรู้เรื่องของสเกลมานะฮะอย่างเช่น คอร์ด C นะครับเพลงเพลงในคีย์ C เนี่ย ก็จะต้องรู้ว่าถ้าเกิดว่าเล่นเพลงคีย์นี้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีคอร์ดอะไรบ้าง C มันก็จะมี C มี D minor มี E minor มี F มี G มี A minor มันก็จะมีอยู่แค่นี้ แล้วถ้ายิ่งเล่นไปนานๆนะครับเล่นไปนานๆเนี่ยมันก็จะเดาออกว่า ทำนองเพลงมาประมาณนี้เนี่ยมันควรจะขึ้นมาตรงไหนมันมันจะเดาทางได้ง่ายประกอบกับตัวเองก็ชอบร้องเพลงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้ว <coughs> มันจะมีอยู่บางคนนะครับที่บอกว่าคนที่จะต้องเล่นเพลงได้เยอะๆโดยไม่ต้องดูหนังสือเพลง จะต้องเป็นคนแบบที่ผมว่ามาในตอนแรกก็คือโอ้โหทฤษฎีดนตรีต้องแม่นมากประสบการณ์ต้องสูงจะต้องฟังเพลงทุกแนวเลยจะต้องแบบว่าเรื่องโหมดเรื่องสเกลเรื่องวิชาการจ๋ามาเลย ทำไมผมถึงบอกว่ามันไม่จำเป็น ผมไปได้แนวคิดนี้มาจากการดูคลิปของพี่ป๊อปเดอะซันครับทุกคนรู้จักพี่ป๊อปอยู่แล้วนะฮะผมยกให้แกเป็นมือกีตาร์อันดับหนึ่งของประเทศเลยทีเดียวนะครับสำหรับผมนะสำหรับท่านอื่นก็ แล้วแต่จะมองกันไป คลิปคลิปหนึ่งของพี่ป๊อปเนี่ยแกพูดไว้นะครับผมก็จำไม่ได้ว่าว่านานหรือยังนะแต่ แต่จำเนื้อหาที่แกพูดในคลิปได้ว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งแกจะต้องไปหาเพื่อนไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์กันนี่แหละอาจจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นสมัยเรียนอะไรทำนองนั้นนะฮะแล้วทีนี้พี่ป๊อปแกก็เลยพูดว่าแกเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ค่อยที่จะรู้คอร์ดเพลงเยอะ อ่านะครับไม่ค่อยที่จะแบบว่าเล่นเล่นเพลงได้เยอะมาก ดังนั้นก็เลยถ้าไปแล้วอาจจะกลัวว่าเดี๋ยวเพื่อนจะขอเพลงนั้นเพลงนี้อย่างเงี้ยก็เลยเตรียมเพลงนะครับผมไม่แน่ใจว่าชื่อเพลงอะไรของจอห์นเมเยอร์นะฮะอ่าเป็นมือกีตาร์บลูเป็นเป็นศิลปิน ชื่อดังในยุคนี้นะฮะ <coughs> จอห์นเมเยอร์แกก็เตรียมเพลงนั้นไป ทีนี้ที่จริงเนื้อหาที่พี่ป๊อปพูดก็คือมันอาจจะอาจจะพูดถึงเรื่องของการจำเพลงได้การจำคอร์ดได้หน่อยเดียวแต่แต่ผมเอามาคิดต่อยอดไงว่า จริงๆฮะถ้าศิลปินเนี่ยทุกคนมันก็จะเป็นอันนี้หมายถึงศิลปินนะไม่ใช่นักดนตรีธรรมดาครับ ศิลปินเนี่ยเขาก็จะเล่นเพลงของเขาเขาจะมีงานโชว์ทั้งวันทั้งคืนก็ได้เนี่ยอย่างพี่ป๊อปเนี่ยแกก็จะเล่นแต่วงหินเหล็กไฟเดอะซันหรือว่าจะเล่นเพลงสากลโชว์ไปบ้างเงี้ยอย่างนั้นอย่างพี่ป๊อปเนี่ยแกคงเล่นเพลงของวงคาราบาวไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแกไม่เก่งนะหมายความว่าหน้าที่ของแกมันไม่ได้มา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 เป็นวงดนตรีแบบว่าวาไรตี้เล่นไง แกก็คงจะเล่นเพลงวงโลโซได้ไม่เยอะหรืออาจจะไม่ได้เลยก็ได้แกคงเล่นเพลงพงศิษฐ์คัมภีร์ได้ไม่เกิน สามสี่ เพลงอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นเพลงแนวร็อกเก่าๆแนวเฮฟวี่แนวอะไรนั่นแกอาจจะแม่นอะไรประมาณนั้น ซึ่งถ้าเป็นนักดนตรีเนี่ยคำว่านักดนตรีหมายความว่าไม่ใช่ศิลปินนะครับก็คือคนที่เล่นตามร้านอาหารตามผับตามบาร์เนี่ย พวกนี้เนี่ยถึงจะเล่นเพลงได้เยอะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยก็จะต้องเล่นยิ่งบางคนวิ่งหลายร้านไงฮะ ร้านนี้เล่นแนวเพื่อชีวิตร้านนี้เล่นแนว โฟล์กร้านนี้ไป โชว์เดี่ยวแนวโฟล์กร้านนี้ไปเต็มวงแนวคันทรีแนววาไรตี้อะไรประมาณนี้ก็ยิ่งจะได้เยอะครับ ดังนั้น เราอาจจะมองว่าอ้าวคุณปุ้ยแล้วแบบนี้พวกเราเป็นมือสมัครเล่นเนี่ยเราเราไม่ใช่นักดนตรีอาชีพไม่ได้เล่นตามร้านตามอะไรเงี้ยมันจะทำได้เหรอมันทำได้แน่นอนครับขั้นแรกก็อย่างที่ผมบอกไปไงคุณมีความเป็นนักร้อง นะครับคุณฟังเพลงเยอะๆแล้วก็คุณร้องเยอะๆมันจะช่วยได้ มันจะเดาคอร์ดได้อย่างเช่นสมมุติว่าผมอาจจะไปเจอเพลงเพลงหนึ่งนะครับที่มีคนขอผมอาจจะไปนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนไม่ได้เจอกันมาสิบกว่าปีอย่างเงี้ย ทีนี้ผมบอกเฮ้ยทำไมเพลงนี้มันจำไม่ได้เลยวะอะไรเงี้ย เนื้อเพลงก็จำไม่ได้แต่ ถามว่าเอ้ยเอามาคอร์ดไหนว่าเพื่อนอาจจะบอกว่าอ๋อ C ไงแล้วก็ว่า A minor ไงเงี้ย พอรู้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยด้วยความที่ผมอาจจะเล่นมาระดับหนึ่งแล้วผมก็จะรู้ว่าอ๋อทำนองมันมาประมาณเนี้ยมันมันควรจะไป F ไป G ไปอะไรซึ่งประสบการณ์ตรงนี้เนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับเรียนรู้ทฤษฎีอะไรมาเลยนะมันเกี่ยวกับว่าผมฟังเพลงแล้วก็ผมก็ร้องแล้วผมก็เล่นกีตาร์ไปด้วย อ่านะครับมันมันมันจะช่วยเกื้อหนุนกันไปว่าเฮ้ยไอ้ตัวนี้ต่ำๆนะมันน่าจะลงมาคอร์ดนี้เฮ้ยตรงนี้เสียงเริ่ม peak ขึ้นมาแล้วน่าจะเป็น A minor หรือเปล่า อะไรประมาณนั้นนะครับแล้ว บางคนสงสัยต่อว่าเอาแล้วคุณปุ้ยแล้วแบบนี้ถ้าเราไม่ได้เล่นเป็นอาชีพเนี่ยแล้วมีความจำเป็นที่จะต้อง ต้องเล่นอะไรกันขนาดนั้นไหมแบบวันหนึ่งวันหนึ่งจะต้องเล่นเป็นร้อยเพลงหรือถึงจะจำได้ขนาดนั้นมันก็ไม่ขนาดนั้นครับ ก็คืออยากจะบอกว่าถ้าคุณเล่นกีตาร์ มาแล้วก็คุณติดนิสัยก็คือเล่นแล้วคุณร้องไปด้วยเนี่ยอันนี้มันจะช่วย มากกว่าคนที่ เล่นกีตาร์แล้วไม่ค่อยร้อง นะครับคนที่เล่นกีตาร์แล้วไม่ค่อยร้องหรือว่าคนที่แบบว่าอาจจะเหมือนประมาณว่าเล่นไม่จบเพลงสักที อันนี้มันจะติดนิสัยทำให้จำเพลงนั้นไม่ได้ฮะอันนี้ผมเจอประสบการณ์หลายคนมากครับ ก็คือเหมือนประมาณว่าให้เหลือเล่นเพลงนี้ฟังหน่อยดิแบบ ก็เอาแต่ท่อนฮุกอ่ะก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจก็จะอยู่ตรงนี้แล้วไอ้เอาตอนเริ่มต้นเนี่ยจำไม่ได้แล้วรู้แต่ว่าคอร์ด G กับคอร์ด C เอาจะเป็นประมาณนี้ดังนั้นก็คืออย่าให้ตัวเองติดนิสัยก็คือเล่นเพลงไม่จบสักที ต้องสร้างนิสัยใหม่นะครับก็คือ ชอบร้องเพลงแล้วก็ชอบเล่นกีตาร์แล้วก็จะต้องพยายามเล่นให้มันจบนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเล่นกีตาร์ได้ระดับหนึ่งจริงๆเนี่ยบางทีคุณไม่จำเป็นต้องเล่นกีตาร์คุณจะเดา คอร์ดนั้นได้ นะฮะ อย่างเช่นเวลาที่คุณร้องไปเนี่ยคุณจะต้องต้องต้องนึกคอร์ดนั้นไปนะครับมันไม่ใช่สิ่งยากนะสำหรับคนคนที่ที่ฝึกมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยอย่างเช่นเราอาจจะเล่นเพลงคืนจันทร์ของโลโซเงี้ยเราก็ร้องไปสมมติว่าผมอาบน้ำอยู่นะผมก็ฮัมทำนองไปผมก็คืนนี้จันทร์นวลผ่องไอ้ตรงนี้เป็น C แน่นอน มองแล้วคิดอันนี้เป็น F ถึงแต่เธอตัวฉันยืนมองเหมือนอันนี้เป็น C ถามว่าเธอกลับมา F แล้วก็วอนสายลมแผ่วๆเป็น E minor เป็น C เป็น A minor ระหว่างที่ร้องไปเนี่ย คือมันเหมือนจินตนาการในหัวเรามันจะนึกไปว่า ตรงคำเนี้ย ตรงท่อนเนี้ยมันเป็นคอร์ดอะไร มันถ้าทำบ่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยทำแบบนี้กับทุกเพลงได้เวลาเราร้องไปเนี่ยแม้ว่ากีตาร์จะไม่ได้อยู่ในมือเรา นะทุกคน อันนี้อาจจะเหมือนเวอร์แต่ลองเอาไปทำดูฮะ ลองเอาไปทำดูเชื่อผมสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลองไปทำเอาเป็นตอนคุณฟังเพลงก็ได้ไม่ใช่ว่าไปฮัมเมโลดี้ในห้องน้ำตอนอาบน้ำอย่างเดียว ตอนขับรถขับอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับคุณลองเปิดเพลงมาสักเพลงหนึ่งเพลงพี่ปูพงษ์สิทธิ์เนี่ย พักสายตาเถิดนะคนดีอย่างเงี้ยคุณก็แบบร้องไปแล้วพยายามสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะสร้าง สร้างจินตนาการออกไปว่าอ๋ออันนี้มันมันมาลง A ตรงนี้ไอ้ร้องไปตรงนี้มันเป็นคอร์ด E นะร้องไปตรงนี้มันเป็นคอร์ด F ทุกคนเชื่อไหมครับว่าถ้าทำแบบนี้มันจะเกิดความรู้ชนิดหนึ่งที่คาดไม่ถึงอันนี้ก็เวอร์อีกแล้วแต่มันเป็นเรื่องจริงฮะ คือ คุณจินตนาการคอร์ดตอนเสียงนั้นๆมันมาตอนท่อนนั้นมันมาเนี่ย คุณจะสามารถรู้ได้นะครับว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันเป็นคอร์ดอะไรแล้วมันก็เป็นการเพิ่มพูนเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะแบบเหมือนประมาณว่าหูทิพย์อะ สามารถที่จะเดาคอร์ดได้ แล้วมันก็จะไปมีผลอะไรฮะมันก็จะไปมีผลกับในวันที่คุณจะต้องไปเจอเพลงที่คุณไม่เคยฟังมาก่อนแล้วบางทีบังเอิญคุณอาจจะมีนักร้องที่ร้องไปเนี่ยคุณก็สามารถเล่นคลอตามเข้าไปได้ หรือคุณไปเจอสถานการณ์ที่ ถูกขอให้เล่นสักเพลงหนึ่งแล้วมันเป็นเพลงที่เราเนี่ยเล่นมาสิบกว่าปียี่สิบปีทำไมมันนานเหลือเกินจำได้ครับครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คุณก็บอกว่าเอ้ย ฉันพอเล่นได้อยู่นะแต่ฉันอาจจะร้องได้ไม่ครบนายช่วยร้องได้ไหมเนี่ยมันก็จะมีคนมาช่วยร้องเราแล้วเราก็จะเล่นไปโดยที่ไม่สะดุดซึ่งเราก็จะได้ ความรู้มาจากตรงนั้นนะครับว่าถ้าเกิดว่าเสียงร้องจากมาไปปุ๊บเนี่ย สมองมันจะจินตนาการเพราะว่าเราฝึกเรื่องนี้ไงมาไงมันจะจินตนาการว่าอ๋อถ้าร้องมาเมโลดี้ประมาณนี้มันจะเป็น คอร์ดไหน แล้วที่สำคัญก็คือมันสามารถที่จะเอาไปใช้ในการแกะเพลงได้โอ้ถือว่ากว้างนะครับเรื่องของการฟังเรื่องของการแยกแยะเสียงเรื่องของรู้จักจินตนาการเนี่ยมันต่อยอดไปได้เยอะมากๆนะทุกคน ดังนั้นเห็นแล้วใช่ไหมครับว่านักกีตาร์มือสมัครเล่นที่ไม่ต้องจำเป็นต้องมีร้านมีอะไรเนี่ยถ้าฝึกอย่างถูกวิธีถ้ามีลักษณะนิสัยบางอย่างนะครับที่สามารถที่จะเอื้อต่อการเป็นนักฟังเป็นนักร้องได้เนี่ยคุณก็จะนำมาเล่น กีตาร์ได้หลากหลายอันนี้ไม่จำเป็นต้องซ้ำเหมือนกับในต้นฉบับ ไม่จำเป็นต้องให้ร้องท่อนฮุกเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยจะต้องซ้ำท่อนฮุกกี่รอบว่าอะไรประมาณนี้อันนั้นอาจจะไม่ต้องไม่ต้องเคร่งขนาดนั้นนะครับแต่สามารถที่จะจำคอร์ดสามารถที่จะจำจังหวะจำทำนองอะไรเดาทางคอร์ด เดาทางทำนองเมโลดี้เพลงได้ง่าย นะฮะ เอาละครับนี่ก็คือเป็นบทเรียน ที่เรียกว่าเป็นทฤษฎีก็น่าจะใช่ครับแต่มันก็จะมีหลักของการปฏิบัติอยู่เยอะเพียงแต่ผมไม่ได้ดีดกีตาร์ให้ทุกคน ทำให้ทุกคนได้ดูเฉยๆแต่ความรู้ที่พูดมาจากประสบการณ์ตรงนะครับที่ใช้กับตัวเอง ผมเองก็เป็นคนที่เอาตรงๆเลยเสียงไม่ดีมากๆฮะ แต่บังเอิญนะชอบร้องเพลงครับ ยิ่งเวลาอยู่คนเดียวอาบน้ำอาบอะไรก็จะฮัมเมโลดี้ขับรถไปเปิดเพลงร้องตามเนี่ยผมก็เลยร้องเพลงได้ค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าเกิดว่านับในหัวของผมตอนนี้ผมว่าผมน่าจะร้องเพลงได้ประมาณสักสองร้อยเพลงขึ้นไปนะครับโดยที่ไม่ต้องดูเนื้อ ทั้งที่ผมก็ไม่ได้ว่าเล่นดนตรีอาชีพอะไรนะครับผมก็ สามารถที่จะทำได้เพราะว่าผมฝึกมาในแบบที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังหมดนั่นแหละ เพลงไหนที่มันนานเกินไปแล้วแบบเฮ้ย เราก็แบบเอามาร้องดีกว่า บางทีเราอาจจะฟิกไปเลยในในในการอาบน้ำแต่ละเช้าเนี่ยว่าเฮ้ยเราต้องเอาวันละสามเพลงนะเอ๊ะเมื่อวานเราเราเอาพงศิษฐ์คัมภีร์ไปสามเพลงแล้ววันนี้เราลองเอาคาราบาวสักสามเพลงดีดีไหม มะรืนนี้เราลองเอาโลโซสักสามเพลงเนี่ยมาทำแบบนี้มันก็เหมือนเป็นการฝึกซ้อมฝึกอะไรแล้วต่อไปเราก็ เล่นได้ด้วยความมั่นใจนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนอ่ะข้อสุดท้ายวันนี้ทฤษฎียาวหน่อยแต่เป็นประโยชน์จริงข้อสุดท้ายครับอย่าใช้หนังสือเพลงบ่อย อย่าเปิดโน้ตบุ๊กเปิดแท็บเล็ตบ่อย เพราะถ้าคุณเปิดบ่อยแล้วคุณทำติดนิสัยก็คือถ้าวันไหนไม่เปิดเพลงไหนไม่เปิดคุณไม่มั่นใจคุณก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นตลอดและถ้ามันมีเหตุการณ์จริงคุณก็จะกังวลคุณจะกลัวมาก วันใดที่คุณ ไม่มีเพลงไม่มีเนื้อเพลงอยู่ในกับตัวตายหาแล้วว่าเฮ้ยแบบจะต้องเล่นโชว์แล้วเนี่ย แต่ถ้าพวกที่แบบว่าเล่นไป สองสาม รอบจากการเปิดจากนั้นก็หักดิบตัวเองนะครับอาศัยความจำเอา อันไหนผมเชื่อว่ามันจะมีอยู่ แค่ไม่กี่คำแค่ไม่กี่ท่อนหรอกที่มันจำไม่ได้มันไม่มีใครจำไม่ได้ทั้งเพลงหรอก ถ้าคุณเล่นมาเป็นสัปดาห์หนึ่งแล้วคุณยังจำทั้งเพลงไม่ได้ผมว่าคุณเลิกเล่นกีตาร์เถอะฮะแสดงว่าคุณน่าจะไม่เหมาะกับทางสายนี้ อันนี้ว่าไม่ได้ว่าพูดแบบว่าให้แบบว่าสะใจให้ดูถูกนะทุกคนมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับก็คือถ้าหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปเราเล่นร้องเดี๋ยวมันจำได้เองแต่เท่าที่คุณจำได้ก็คือคุณดูไง เออคุณดูแล้วคุณสร้างนิสัยให้ให้สมองของคุณว่าจะต้องเปิดหนังสือเพลงเท่านั้น นี่ไงฮะ ดังนั้นก็ถือว่าต้องหักดิบครับทุกคนโอเคครับนี่คือสิ่งที่นำมาฝากหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ